โอ้ย จะเอาแมว ไปทำเขาทำไม ไม่เอา ไม่เอา ไม่ทำเขา ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่ทำเขา เออ ปีนไม่ได้ก็กัดเอา เอา โค่นต้นเลย เอา <laughs> เออ หมาพราน หมาพราน นี่ หงายท้อง นี่ขนาดหมาตัวเมียนะเนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้นี่พรานขนาดไหน นู่น แมวอยู่บนนู่น ปล่อยเขา ไอ้ปิ้ง ไอ้มอม จะทำเขาทำไม นะ เอา ปีน ปีนได้ไหม ปีนได้ก็ปีน เอา ไอ้เหลือง จะได้ลงไหมล่ะวันเนี้ย ลงไม่ได้แล้ว ไม่ต้องลงเด้อ ถ้าลงเดี๋ยวโดนหมาขับเอา แมวตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ยังไม่โตเต็มที่ ไม่รู้ใครเอามาปล่อยไว้แถวนี้ โดนปล่อยป่า อยู่ในป่าก็ยังไม่พ้นหมามาเจอ นี่ไอ้สิงสองสิงนี่ ตัวร้าย ก็ว่าเห่าอะไรกันตั้งแต่เช้า เออ เออ ขึ้นไป ปีนขึ้นไป เออ เออ นอนเฝ้า นอนเฝ้าเลยทีนี้ ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม นอนเฝ้าเลย เออ เออ หมั่นเขี้ยวเหลือเกิน เออ กัดไม้ เออ เออ ไม้เกะกะกัดออก หมาพาล พาลมาก โน่น อยู่ เอา ปีน เออ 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 ปีน เอา เออ โอ้ กัด เอา กัด เออ กัด เอา เออ เออ กัด เออ กัดจะเอาได้ไหม เออ เก่งมาก เออ อย่ากัดให้ขาดเลยเหรอ <laughs> ไอ้ปิ้ง ไอ้หมูปิ้ง นี่เจ้าหมูปิ้งหมาเพศเมียนะครับ ดุมาก พาลมาก ไม่ทำอะไรเขาลูก ไม่ทำเขาทำไม ไม่เอานะ ไม่เอา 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 พาลมากเจอคนแปลกหน้าไม่ได้ ยกเว้นเจ้าของ อ๋อลูก ไม่ทำอะไรเขา หมูปิ้ง <laughs> ชื่อเจ้าหมูปิ้ง นึกว่าไปไหนตื่นเช้ามาไม่เห็น ทุกทีจะอยู่ ที่แท้พากันเข้าป่ามา เจอแมวเฝ้าอยู่นี่ มอม กลับบ้าน ไปออกลูกทิ้งไว้ไหนอีก ขุดรูออกลูกยังกับหนูเลย แล้วก็ตายหมด ไม่เห็นพากลับบ้าน ไม่ยอมออกลูกไว้กับคนนะครับ ไปออกในป่าในเขา ไปขุดรูออก แล้วก็ไม่เห็นพาลูกกลับ ทั้งสองตัวลูกตายหมด สงสัยจะโดนตัวอื่นกิน อย่างอื่นกิน เวลาที่ไม่อยู่ เวลาไปหากิน ก็จะโดนหลอยลูก กรรมของเขานะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ หมุนเวียนมาตลอด ไปกลับบ้านกัน พอ พอหมูปิ้งพอ กลับบ้านกัน ไม่ต้องทำอะไรเขา เจ้าเหมียว อยู่ให้รอดเด้อ ไปแล้ว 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 อยู่ให้รอด อยู่ให้รอด กลางคืนค่อยลงมา เวลาเขาไม่อยู่ ไม่เจอ ไม่เฝ้า โอเค